บมีแม่ FC มาหานะครับ บนสูงพิงบนบนสูงบน อ้าปากหน่อยให้แม่ป้อน
มาจากญี่ปุ่นค่ะ
เอามาจากญี่ปุ่นเหรอครับคุณแม่ชื่ออะไรนะครับ
มิมุรานิชา
มีมูลานีชา <laughs> บนสูงบนสูง ป้อนให้เด็กเลยนะครับผม เด็กๆมาด้วยนะครับวันนี้เด็กมาถ่ายรูปกับน้องภูพิงได้เลยนะครับ ภูพิงขอบคุณครับหน่อยเดี๋ยวเสียงขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหน่อย เดี๋ยวอีกทีนึงขอเสียงหน่อยครับ <laughs> สูงเต้นโชว์หน่อยตุ้ง กินอยู่ครับ
อ๋อ กำลังกินอยู่เนาะ
กินอยู่ครับปากคุณแม่นะบนสูงบนสูงบน
กลัวเหรอนี่ไง
กินข้าวโพดอยู่ อย่าขึ้นไปอย่าขึ้นถอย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  โอเคป้อนเลยครับ
โอ้
เอา
ใหญ่เกิน
<laughs>
อ่ะ
โอ้โหมี
อ่ะ
FC มาหานะครับไม่ต้องกลัวครับมาเลยน้องใจดีครับ
กลัวหรอก อ่ะ
ให้เลยครับให้เลย
ถ่ายวิดีโอให้นักไก่หน่อย
คุณแม่ป้อนให้น้องเลยนะครับป้อนเลยนะครับ เข้าไปใกล้ๆเลยคุณแม่เข้าไปใกล้เลยครับ ใกล้ๆเลยนะครับผม โอ้ฟักทองนี่กินไหมเราให้ดูบางทีก็กินนะครับ
อ๋อ
บางทีก็ไม่กินเอาลองให้ดูก็ได้
เอาไหมเอาไหมลองดู
ลองดูก่อน
ไม่เอา
ไม่เอาเลยจับบนสูงอ่ะจับบนสูงถอย
เดี๋ยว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 อ่ะ อ่ะ เห็นเขาบอกปอกกล้วยได้ใช่ปะ
ใช่ครับเดี๋ยวดูน้องจะปอกเองนะครับดู
โอ้โห
นี่ปอกกล้วยโชว์เลย
ปอกกล้วยได้ด้วย
ใบกล้วย นี่ <laughs> ปอกกล้วยโชว์เลย
เอาตรงโน้นเหรอ
บนสูงบนสูงพิงบน อ้าปากหน่อยอ้าปากให้แม่ป้อนปากหน่อย บนอีกทีหนึ่งบนสูง
น้อง น้องที่เขากำลังคลอดตอนนี้ได้กี่เดือนแล้วคะ
ตัวไหนครับอ๋อไทยแลนด์ใช่ไหมครับ
ที่เออค่ะ
ลูกเศรษฐีเลยอ๋อพิงกอดดิกอดดิกอดคุณแม่ยัง พิงกอดกอดคุณแม่ได้ลูกกอดดิ สูงสูงชงงบนสูง แอคชั่นหน่อยสูงยกขาขึ้น สูง จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บคุณแม่อย่างจุ๊บเบาๆ เอาอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง จุ๊บอีกทีหนึ่ง เต้นเต้นนะสูงเต้นนะสูงคุณแม่เต้นนะครับสูงสูงถอยอ้าวอ้าว dancing หน่อย dancing หน่อยถอยถอยถอยอย่าถอย เต้นนะสวยเต้นนะสูง ดึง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 อ่ะดึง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 ถอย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  บนสูง bye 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 คุณแม่ bye bye ขอบคุณจ้าเสียง
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับดีๆครับ จุ๊บจุ๊บแม่ทีหนึ่งจุ๊บแม่ทีหนึ่ง
อ๋อ เห็นอันนี้
ดูอะไร เขาไม่กินนะอ๋อกินอยู่
อ๋อ
บางทีก็กินบางทีก็ไม่กินนะ
นะเดี๋ยวหยิบให้นะโอ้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 
จับบนสูง เก็บบนเก็บถังได้ลูก เก็บดีๆเก็บดีๆมันเก็บไม่ได้ เออ ตรงนั้นอ่ะ
มันลื่น
มันลื่น
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ จุ๊บจุ๊บแม่กันจุ๊บอีกทีหนึ่งจุ๊บ อ่ะจุ๊บกันลูก อ่ะจุ๊บคุณแม่อีกทีหนึ่งอ้าว
ได้หมดเลยเห็นไหม
<laughs> เออ โอ้โห จุ๊บอีกได้โอ้ bye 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 กล้องหน่อยแล้วเพ่มา bye bye ครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ bye bye